แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งเนาะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของการตอบคำถามเช่นเดียวกันนะคะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนาะ เมื่อวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะป้าบัวก็ไปพักที่โฮมสเตย์บ้านสวนบางเตยนะคะ อยู่ที่เกาะลัดอีแท่นนะคะอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมหรืออีกชื่อหนึ่งของเขาก็คือ บ้านสวนบางเตย ริเวอร์ไซด์นะคะ แล้วป้าบัวก็ไลฟ์สดเนาะแล้วก็พา อธิบายเกี่ยวกับที่พักโฮมสเตย์นะคะก็มี FC ท่านหนึ่งค่ะท่านก็เข้ามาเม้น ใต้ไลฟ์ของป้าบัวเนาะน้องกวางขอบคุณค่ะ เข้ามาเม้นในใต้ไลฟ์สดของป้าบัวเนาะถามเกี่ยวกับว่าราคาที่พักเนี่ยเป็นเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งป้าบัวก็ขออนุญาตตอบตรงนี้เลยเนาะ ที่พักที่บางเตยริเวอร์ไซด์ บ้านสวนบางเตยโฮมสเตย์นะคะหรือโรงแรม บ้านสวนบางเตยริเวอร์ไซด์เนี่ยนะคะเป็น โฮมสเตย์เป็นที่พักที่อยู่ติดริมแม่น้ำท่าจีนอยู่ที่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมนะคะทุกคนการเดินทางไปง่ายมากถ้าท่านใดมีรถเนาะ ก็ปัก GPS ไปเลยนะคะเขาจะมีสะพานข้ามเข้าไปที่เกาะเนี่ยค่ะเกาะลัดอีแท่นเนี่ยเห็นว่าจะต้องเข้าทางวัดไร่ขิงซึ่งป้าบัวก็ไม่ทราบนะอาจจะมีเข้าได้หลายทางเนาะแต่ป้าบัวเนี่ยไปก็นั่งเรือข้ามเรือจาก ตลาดน้ำดอนหวายเนาะเขาจะมีเรือของรีสอร์ทเนี่ยรับเราข้ามไปเนาะส่วนราคาที่พักนะคะเนื่องจากที่พักเขาจะมีหลายห้องเนาะ มีทั้งบ้าน เล็กๆนอนได้2คนเนี่ยนะคะเป็นหลังเป็นหลังนะคะแล้วก็มีทั้งที่เป็นหลัง ตรงๆเนี่ยมี2ชั้นนะคะชั้นล่างก็พักได้อีก คนหนึ่งข้างบนก็พักได้อีกคนหนึ่งแต่ทั้งสอง ชั้นเนี่ยก็พักได้ห้องละ2คนนะทางขึ้นทางลงไม่เกี่ยวกันนะคนละด้านเลยนะคะ นะคะแล้วก็มีอีกแบบหนึ่งก็เป็นเรือเขานำเรือเก่าเนี่ยมาทำเป็นที่พักนะคะเพราะฉะนั้นราคาก็จะแตกต่างกันไปนะป้าบัวก็ตอบรวมๆว่าราคาของเขาเนี่ยรวมอาหารเช้าเนี่ย ก็เริ่มตั้งแต่ราคา 1,000 บาทนะคะ สำหรับ2ท่านนะรวมอาหารเช้าเนาะ ถ้าเป็นบ้านอื่นๆก็แล้วแต่ราคานะ แล้วแต่ที่พักนะคะทุกคนเนาะก็สามารถสอบถามได้ที่โฮมสเตย์ โดยตรงได้เลยนะคะ สำหรับท่านใดเนาะที่ไม่รับประทานอาหารเช้าเนาะเขาก็ลดให้อีก200บาทเนาะก็เหลือแค่ห้องละ800บาทเองต่ำสุดเนาะส่วนห้องอื่นๆนั้นป้าบัวก็ไม่ได้ถามราคามาเนาะป้าบัวก็ถามแต่ราคาที่ป้าบัวพักนะคะเขาก็จะลดให้เหลือห้องละ800บาทพักได้2ท่านนะคะทุกคนบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ป้าบัวนำมาเล่าสู่กันฟังขอบคุณทั้ง 46 ท่านนะคะ ที่อยู่กับป้าบัวณขณะนี้นะคะ